สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ฉันพา น้องๆในทีมรื่นรมมาฉลองหลังจาก Facebook เราได้ 500,000 แล้วหลังจากที่ YouTube เราได้โล่เงินแล้วนะคะ วันนี้เราพาน้องๆมาพักผ่อนคลายเครียดกันที่ Atrium นะคะ International Buffet ทำไมช่างพาเธอมาที่นี่เพราะว่า หรูหราหมาห้งแล้วก็อาหารอร่อยมาก เอาเธอกินกันให้คุ้มนะ เธอหัวละ 2,000 กว่า
แม่ก็คือแบบว่าจัดเต็มให้พวกหนูเลยใช่ไหม
เธอต้องกินกันให้คุ้มเพราะว่าเราฉลองความสำเร็จบริษัทเราใช่ไหมคะฉันจะพาเธอไปดูตาม station ต่างๆมี7 station ซึ่งแต่ละ station ก็คือเก๋ๆทั้งนั้น ไปดูกันนะคะ ว้ายนี่คือ station แรกที่ฉันจะมากินฉันเลือกแล้วนะคะ มีแซลมอน มีทูน่า มีซาซิมิ มีหนวดปลาหมึก มีปูอัด มีเยอะมาก ว้าว นี่เป็นแบบบาร์บีคิวอ่ะเธอซี่โครงหมู บาร์บีคิว สเต็กเนื้อวากิว ว้าย นี่ ข้าวกระเทียม เอาทุกอันเลยได้ป่ะ เราก็สั่งเลยนะคะหนึ่ง
หนึ่ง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 
หมดแล้วว่าซีฟู้ดมีกุ้งนี้เธอ กุ้งเผา อันนี้เป็นยำเธอพวกเธอ เป็นส้มตำส้มตำนี่เนื้ออะไรอะเธอเลิศมากเลยอะ
เดี๋ยวเวลาคิวยำใบชะครามค่ะ
รู้เนื้อวากิวยำใบชะคราม
ค่ะใบชะคราม
หนูขอสักอันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ station นี้เป็นแบบ Asian food แน่เลย ฉันเห็นมีพริกเนี่ย กุ้งไข่ลวกต้มยำซอส hollandaise น่าทานมาก น่าทานทุกอย่างแล้วมีก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวเนื้อพรีเมียมนะน่ะ
อันนี้เป็นแบบ อันนี้เป็นเซตสลัด เป็นสลัดบาร์เริ่มต้นด้วยสลัดเนาะ เราเป็นคนดูแลสุขภาพ แล้วก็ใส่ซอส balsamic แล้วก็เราก็จะใส่ผักเพิ่มไปตรงนี้
ดูมีความสุขมากกับ station นี้
เราเป็นคนดูแลสุขภาพค่ะ มีน้ำหลายอันเลย Caesar Thousand Island แล้วก็ French เรากินกันหมดไหมพวกเราบริษัทเรา4คนทำงานจริงจังนะคะทำถึงทำได้ แม่บอยก็เลยเลี้ยงแบบนี้เลยเธอลุยกันเลยนะ กินกันเลยค่ะ มาเร็ว น้องๆในทีมยังไปหาอาหารอยู่ แต่ว่าฉันก็คือกินไม่รอ เวลาเราทำงานเหนื่อยๆกันทั้งบริษัท เราก็จะมาฉลองวันที่แบบสำเร็จด้วยมือพิเศษแบบนี้นะคะ อร่อยมาก นี่อันนี้ อร่อยมาก พวกเธอเป็นไหมแบบบางทีเราแบบทำงานเหนื่อยๆหนักๆคืนกำไรให้ตัวเองด้วยการกินอาหารที่มันแบบมื้อพิเศษมากๆอย่างมื้อนี้พิเศษมากๆเนื้อดีมาก เวลาเราพาน้องๆไปกินแบบเนี้ยบุฟเฟ่ต์มันสบายใจไงคือเด็กๆก็อยากกินแล้วก็ไปเดินกินฮะ
เอสทูมาต้มยำค่ะ
สปาเกตตี้ซอสพิเศษของเขาว่า กินแล้วค่ะเนี่ย มันหอมกลิ่นต้มยำอ่ะ ซอสอร่อยมาก เฮ้ยมันเป็นพาสต้าไข่กุ้งที่มันมีความเป็นต้มยำอ่ะมีความเป็นไทยๆอ่ะ
เบิ่ม
เนื้อ
ว้าว
ข้าวหน้าเนื้อแล้วเขามีไข่แบบเขาเรียกอะไร
ไข่ดองไข่ดอง
ไข่แดงดองอ่ะเป็นสไตล์ Japanese อันเนี้ย
อืม
ได้เวลาญี่ปุ่น Japanese time พวกเธอไม่กินกันเหรอพวกเธอกินกันด้วยสิจ๊ะ เราจะกิน จริงๆอ่ะฉันคนกินญี่ปุ่นไม่ค่อยเก่งหรอก
โอ้ย
ดีมาก สดเวอร์ 2,200 มันก็คุ้มนะเธอเพราะว่ามันมีทั้งญี่ปุ่นมันมีทั้งอิตาลีมันมีทั้งซีฟู้ดมันมีไทยมันมี Asian มันมีขนมประตูทางเข้าเมื่อกี้ฉันเดินเข้ามาเห็นบาร์ขนม โอ้โห เมื่อกี้ station เนี้ยเป็น station ที่ <coughs> มีเชฟฝรั่งด้วยโรงแรมแลนด์มาร์คคือเขา5 ดาวนะเอาจริงเวลาเรามีอะไรพิเศษวันพิเศษเทศกาลหรือว่า <coughs> วันสำคัญของครอบครัวพาคนที่เรารักมามันคุ้มนะ หัวละ 2,200 มัน all you can eat แล้วไงมันทุกอย่าง พอจะใส่เยอะมีคนญี่ปุ่นก็โอ้อย่างนี้เหมือนกันนะแต่ว่าแคร์ไหมไม่แคร์ อร่อยมาก อันนี้เป็นวากิว มีข้าวสไตล์ Japanese โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยวาซาบิมันขึ้น
สองสาม อืม
รสดีมาก ดีสุด พวกเธอกินกันสิไม่ต้องถ่ายเยอะแล้ว เดี๋ยวอีกแล้วลูกเพจก็ต้องถามว่าแม่บอยชอบมากินยั่วแบบนี้แล้วก็ไม่บอกว่าที่ไหนย้ำนะ ห้องอาหารเป็น international buffet ชื่อ Atrium อยู่ในชั้นล็อบบี้ติดถนนสุขุมวิทของโรงแรมแลนด์มาร์คราคาหัวละประมาณ 2,200 ให้จองล่วงหน้าผ่านไลน์แอดของโรงแรม <laughs> ไม่ต้องขออนุญาตค่ะ
อนุญาตครับ
จริงๆนะพี่บอยแนะนำว่าควรจะจองมาล่วงหน้าห้องอาหารนี้ดังแล้วก็คนมากินเยอะมาก เฮ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาไม่หวานนำอร่อย
อืม
อิ่มมากเธอบอสบอยเดินทางมาถึง ขนมแล้วนะคะบอสบอยเดินทางมาถึงขนมหวานแล้วบอสบอยอยากจะบอกน้องๆในทีมรื่นรมของเราทั้ง4ท่านที่มาทานอาหารวันนี้นะคะว่า นี่แค่เป็นมื้อธรรมดาถ้าทุกคนตั้งใจทำงานทำยอดให้บริษัททำยอดวิวยอดเงินให้บริษัทบอสบอยก็อยากให้ทุกคนน่ะตั้งใจเพราะนี่แค่แบบเรากิน มื้อเล็กๆเท่านั้นเองบอสบอยก็เลี้ยงทุกคนแบบมื้อเล็ก
นี่โรงแรมอะไร
ๆนี่โรงแรมแลนด์มาร์ค
ห้องอาหาร
ห้องอาหารชื่อว่า Atrium เธอตั้งใจทำงานนะและจะได้กินแบบนี้อีกนี่6เดือนแรกฉลองนี่อีก6เดือนข้างหลังเป็นยังไง ผลประกอบการดีนะคะหาลูกขายได้เยอะ
เฮ้ย
แม่ก็จะลูกขายมันในเพจเราไง
อ๋อแฟนเพจ
เครือข่ายเพจเราแฟนเพจเราเยอะๆทั้ง Facebook YouTube เนี่ยแม่จะเลี้ยงไม่อั้นค่ะ
เย้
ไปแล้วนะเธอขอบคุณที่ติดตามจุกมากกางเกงตึงมากตอนนี้เพราะอร่อยมาก แวะมานะมาอุดมาแบบฉันอะพาน้องๆพาคนในครอบครัวมาแล้วจะรู้ว่ามันดีจริง Atrium แลนด์มาร์คค่ะ